สวัสดีครับ บอลคนเล่าเรื่องหลอน ผีพรายที่มักอาศัยอยู่ในน้ำ และเป็นวิญญาณที่ชอบแฝงเร้นสิ่งสู่ในร่างคนเหมือนกับครอบครัวนี้ที่เจอผีพรายมาทำร้ายชีวิตครอบครัว และผีตนนั้นจะมาทำอะไรบ้าง และเหตุการณ์จะหลอนแค่ไหน ไปรับฟังกันเลยครับ เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ ตอนนั้น ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผมหนีออกจากบ้านกับความรู้แค่ม สาม ไปทำงานเองด้วยเหตุผลส่วนตัว เมื่อก่อนบ้านผมอยู่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญ ผมเลยหนีเข้ามาทำงานรับจ้างอยู่ในอำเภอเมืองทำทุกอย่างที่ได้เงินพอประทังชีวิตไปเรื่อยๆ ผมเก็บขวดไปขายบวกกับทำงานเป็นเด็กปั๊มแห่งหนึ่ง ทำอยู่ประมาณเกือบสามปีก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แล้วก็คิดว่าอยากจะมีที่อยู่เป็นของตัวเองบ้าง ผมต้องอาศัยอยู่ที่พักคนงานของเถ้าแก่ปั๊ม เขาให้ผมอยู่ฟรี ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงด้วยความที่ความรู้น้อย ผมเลยไปปรึกษาเถ้าแก่ผมก็บอกเขาไปว่าผมเก็บเงินได้สองหมื่นแล้ว เถ้าแก่ค่อนข้างมีฐานะเขาเอ็นดู เพราะผมซื่อๆขยันทำงานเถ้าแก่เขาเลยบอกว่า กูมีแพเหล็กเก่าๆอยู่ลำนึงจะเอาไหม ถ้าเอาไปแล้วก็เอาไปทำมาหากินได้เลย มาเอาน้ำมันจากกูไปขายแล้วค่อยหักเอาก็ได้ เถ้าแก่ให้แพผมมาฟรีๆตอนนั้นดีใจมาก แพไม่ใหญ่มากขนาดประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร ผมใช้เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งที่ทำงาน เพราะด้านหน้าแพมีหัวจ่ายน้ำมันอยู่หัวหนึ่ง ไว้ใช้ขายน้ำมันให้กับเรือหางยาวกับเรือประมงในแม่น้ำ กลายเป็นว่าผมจะอาศัยอยู่ริมน้ำตลอดเวลา ก็เงินดีพอสมควรจนผมก็พอจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้วก็ไปเจอกับเมียผมเขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง คบกันได้สักพักเลยชวนกันมาอยู่กินด้วยกัน จนมีลูกชายคนหนึ่งตอนนั้นก็เลี้ยงลูก แล้วก็ทำงานทุกอย่างอยู่บนแพนั้นแหละ ตอนนั้นลูกชายอายุห้าขวบ เด็กมันก็เอาสวิงมาช้อนปลาเล่นตามปกติของมัน แต่พลาดตกน้ำซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม มีผมได้ยินเสียงก็รีบโดดลงไปช่วยเมียผมเล่าว่า ตอนลงไปช่วยมันเห็นเหมือนเส้นผมดำๆ ดึงขามันไว้ มีพยายามดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่หลุด ต้องขึ้นมาหายใจแล้วดำลงไปดึงใหม่ จนพาขึ้นมาได้ แล้วมีผมก็อุ้มพาดบ่าให้น้ำออก ผมกลับมาบ้านแบบเมาๆ และมาเจอเมียร้องไห้ที่ผมไม่อยู่บ้าน เพราะเกือบจะเสียลูกไปแล้ว ตอนนั้นรู้สึกผิดมากๆ ทั้งกลัวทั้งโล่งใจ ที่อย่างน้อยลูกยังไม่เป็นอะไรไปแต่ตาของผมจ้องมองผู้หญิง ผมดำยาวมากๆใส่ชุดสีขาว แล้วก็หายไป ผมยังจำได้แม่นไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ลูกมีฟัง เพราะไม่อยากให้คิดมากกันเปล่าๆ แต่หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ผมรู้สึกได้ว่ามีผมเปลี่ยนไป เธอชอบมีพฤติกรรมแปลกๆ อย่างเช่นชอบนั่งแต่งหน้าทาปากรักสวยรักงามผิดปกติตั้งแต่อยู่กินกันมามีผมไม่เคยทำเรื่องพวกนี้เลย บางคืนก็ชอบลุกขึ้นมานั่งทำนู้นทำนี้จุกจิก นั่งหวีผมแล้วก็ดูเม่อลอย ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบลูกก็ไม่ค่อยสนใจ คือผมก็พยายามคิดไปว่าเธออาจจะเครียดที่ผมออกไปเที่ยวบ่อยๆ ไม่ค่อยได้มาช่วยเลี้ยงลูก จนมีอยู่ครั้งหนึ่งผมกำลังทำงานอยู่เหนื่อยๆ ลูกผมมันก็ร้องงอแงหิวข้าว ผมเลยตะโกนบอกเมียไปว่า เห็นไหมมันหิวข้าว พามันไปกินก่อนสิ เมียผมหันมามองแบบตาขวางแต่ไม่พูดอะไรสักคำ แล้วก็ไม่ยอมพาลูกไปกินข้าวด้วย ผมเลยโมโหเลยด่าไปเต็มๆ อยู่ดีๆเมียผมลุกขึ้นวิ่งไปตบลูกชายอย่างแรงตบแบบหน้าหัน ผมตกใจจนอึ้งไปเลย เพราะเมียผมไม่เคยทำแบบนี้กับลูกมาก่อน เธอเป็นแบบนี้อยู่นานมาก คือแทบจะคุยกันไม่รู้เรื่อง พูดก็น้อยไม่ยอมสื่อสารกับผม วันๆเอาแต่นั่งเม่อลอยส่องกระจกลูบผมตัวเอง ผมลืมบอกไปว่าช่วงเวลาที่เธอเป็นแบบนี้ปกติเมียผมเป็นคนรูปร่างเจ้าเนื้อนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ผอมลงเยอะมาก เพราะข้าวปลาไม่ยอมกิน แล้วบางคืนผมตื่นมาเห็นเมียนั่งนิ่งๆ อยู่ริมเตียงผมกลัวแทบจะฉี่ราด เพราะเหมือนเธอกลายไปเป็นอีกคนแล้ว แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้มั่นใจว่า เธอน่าจะถูกผีสิงจริงๆ ผมเลยพาเมียผมไปหาแม่เฒ่าพอไปถึงก็เห็นเป็นบ้านไม้เล็กๆ แม่เฒ่าเขาก็ถามว่ามีเป็นอะไรทำไมมันตาขวางแบบนั้น ผมก็บอกไปเลยว่าไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว แม่เฒ่าก็ถามว่าได้ทำบุญไหว้พระบ้างหรือเปล่า คือผมหนีออกจากบ้านมาตัวเปล่า ผมเลยไม่เคยคิดถึงเรื่องทำบุญบูชาพระอะไรอยู่ในหัวเลย แม่เฒ่าก็เอาอะไรดำๆสักอย่างที่แกบดไว้เหมือนยา มาป้ายปากผมกับเมียแล้วก็เอาน้ำมนต์พรมใส่ ผมหันไปมองเมีย เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไร หลังจากวันนั้นผมก็พยายามออกไปทำบุญ ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น แต่เมียผมก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ค่อยพูดค่อยจาและอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ ผมเลยรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆแล้ว มันต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้จักพิธีกรรมอะไรเลยหรือแม้แต่พิธีในวัด จึงมีเพื่อนคนหนึ่งเขาพาไปหาร่างทรงเขาบอกว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีที่มีคนศรัทธากันเยอะมากๆ ผมเลยตกลงจะพาไปเพราะไม่รู้จะให้ทำยังไงเหมือนกัน พอพาไปปุ๊บพ่อปู่เขาก็บอกเลยว่ามีพาผีพรายมาด้วย ผมขนลุกซู่เลยตอนนั้นเลยบอกให้พ่อปู่เขาช่วยที แล้วดูเหมือนพ่อปู่เขาจะรู้ทุกอย่าง ผมอาศัยอยู่ริมน้ำการงานเป็นยังไงมีผมเป็นยังไง ผมเลยเชื่อสนิทเลยว่าร่างทรงนั้นมีอยู่จริง พ่อปู่เขาบอกว่าต้องพาไปตรงสถานที่ที่มันอยู่ เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กลับไปอยู่ในภพในภูมิ ในสถานที่ของเขา พ่อปู่เขาทำพิธีเอาสายสิญจน์มาพันไว้รอบตัวเมียผม แล้วสายสิญจน์อีกด้านหนึ่งก็โยนลงไปในน้ำ ตอนนั้นเมียผมกรีดร้องจนผมสงสารมาก พ่อปู่เขาก็ท่องบทสวดจนจบด้วยการเอาน้ำมนต์ราดตัวเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดี เมียผมที่กรีดร้องอยู่นานเกือบ ยี่สิบ นาทีพอโดนน้ำมนต์ก็เหมือนจะหวีดเฮือกสุดท้าย จนหมดสติไปเลยพอผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ฟื้นขึ้นมาคือรู้สึกได้เลยว่าเขากลับมาเป็นคนเดิมแล้ว เมียผมก็เข้ามากอดแล้วก็ร้องไห้ พอถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขาแทบไม่รู้สึกตัวเลยเหมือนคนไร้วิญญาณอยู่ในภวังค์แต่ยังไงก็ดีใจที่เขาหายสักที ผมก็กลับมาใช้ชีวิตปกติทุกเช้า เราก็จะไหว้พระแม่คงคาหน้าแพขอให้ช่วยคุ้มครองเรา จนเวลาผ่านไปเกือบสองปีชีวิตดีขึ้นมากๆ แล้วเมียผมก็ท้องลูกคนที่สองเป็นลูกสาวชื่อพิมพ์ จนวันหนึ่งช่วงเวลาประมาณตีสองผมลุกจากเตียงมาเข้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงพิมพ์มันคุยอะไรงึมงำอยู่ในห้องถามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบ เลยขู่จะเอาไม้เรียวฟาดจนมันยอมบอกว่ามันเห็นเขามานานแล้ว เขาเป็นเพื่อนมัน เขาเล่นกันหนู แต่ในใจผมรู้เลยว่าคงจะเป็นผีพรายอีกแล้ว และในตอนเช้าพิมพ์กับพัดมันก็เล่นกันอยู่แถวๆนั้น แต่เชือกของเรือดันไปเกี่ยวกับขาของพิมพ์และลากพิมพ์ตกลงไปในน้ำ ตอนนั้นผมตกใจมาก รีบกระโดดลงไปช่วยลูกก่อนเลย และลูกน้องเรือที่เป็นพม่าสองถึงสามคนก็โดดลงมาช่วย เพราะผมพยายามเท่าไหร่ก็หาลูกไม่เจอพอผ่านไปประมาณสามนาที แต่ความรู้สึกผมมันเหมือนสามชั่วโมง จนสุดท้ายลูกน้องพม่าคนหนึ่งที่ดำลงไปนานกว่าคนอื่นก็เจอลูกผม มันบอกว่าไม่รู้ติดอะไร ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ยอมหลุด ผมสรุปไปในใจเรียบร้อยเลยว่าผีพรายอีกแล้วใช่ไหม พอพาพิมพ์ขึ้นมาได้ก็พยายามช่วยให้ฟื้นทำทุกอย่างแล้ว ยังไงก็ยังไม่ยอมฟื้น แต่ก็ยังหายใจอยู่เลยรีบพาไปโรงพยาบาล พอหมอออกมาบอกว่าลูกผมสมองขาดออกซิเจนนานเกินไป เด็กจะกลายสภาพเป็นเจ้าหญิงนิทรา ช่วงนั้นก็เลยต้องฝากให้ลูกชายคอยดูแลแม่กับน้อง ส่วนผมต้องออกเรือแทบจะไม่ได้หยุดพัก แต่ก็คุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรงไปจนวันหนึ่งในกลางทะเลผมก็ทิ้งสมอจอดเรือไว้ ตอนประมาณตีสอง มีลูกน้องเรือคนหนึ่งที่เป็นพม่า มันก็โวยวายมาจากห้องเครื่องใต้ท้องเรือ ลูกน้องที่เหลือเลยลงไปดูและมันโวยวายเป็นภาษาพม่าแล้ว ก็ร้องไห้ไม่ยอมออกมาจากห้องเครื่องจนผมต้องลงไปดูเอง แล้วอยู่ดีมันก็เอาหัวโขกกับฝาเรือ ซึ่งเป็นไม้โขกแรงมาก แบบไม่ยั้งกำลังเลย เลือดพุ่งแบบกระเด็นออกไปเต็มฝาเรือลูกน้องที่เหลือช่วยกันหามันขึ้นมาด้านบนมันก็ร้องไม่ยอมไปไหน แต่ตอนนั้นผมคิดในใจอยู่แล้วว่าเป็นพวกผีวิญญาณอีกแล้ว เลยเอาพระของผมไปห้อยคอมัน มันก็ไม่ได้กรีดเหมือนผีเข้าอะไรแต่ก็ค่อยๆเย็นลง ผมก็ให้พระมันยืมใส่ไปก่อนและก็ช่วยกันทำแผลเพราะเลือดไหลแทบไม่หยุด อุปกรณ์ยารักษาอะไรก็ไม่ค่อยพร้อมเลยตัดสินใจว่า คงต้องกลับเข้าฝั่ง อากาศนั้นตามมาเรื่อยๆจนมีลูกน้องคนหนึ่งมันตะโกน เหมือนตกใจอะไรสักอย่าง แล้วตกลงไปในน้ำ ลูกน้องคนที่เหลือไม่ลงไปช่วยคิดว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง เพราะพวกนี้ว่ายน้ำแข็งมากๆ หลายนาทีผ่านไปก็ไม่ขึ้นมา เลยพากันโดดลงไปช่วย ตอนผมดำลงไปเห็นมันโดนลากอยู่กับหางเสือใต้ท้องเรือ ขาถูกพันไปด้วยเส้นผมที่ยาวมากๆทุกคนบนเรือยืนยันได้ว่ามันคือเส้นผมไม่ใช่สาหร่าย เพราะผมเอาขึ้นมาดูให้ชัดบนเรือด้วย แต่ละคนขนลุกจนอยากจะกลับบ้านเลยเดี๋ยวนั้น ส่วนลูกน้องที่ตกลงไปมันรอดมาแบบหวุดหวิด แล้วมันก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่าก่อนมันตกลงไป มาเห็นผู้หญิงอืดๆลอยคออยู่ข้างเรือตอนนั้น พอกลับไปถึงท่าเรือแล้ว แต่ละคนแยกย้ายขอลาออกแบบไม่ต้องบอกกล่าว เหลือลูกน้องไทยอีกคนที่ยังอยู่กับผม แต่พอผมกลับไปบ้านก็พบว่าช่วงเวลาที่ผมออกเรือไปแค่ไม่กี่วัน พิมพ์ผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ยังกับโดนผีมาสูบไปจนหมด หลังจากที่กลับมาเจอลูกแขนขาลีบ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ผมก็พาไปโรงพยาบาล แต่หมอก็บอกว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับคนที่เป็นเจ้าหญิงนิทราเพราะสมองฝ่อ ผมก็พยายามอธิบายว่าเมื่อ ห้าถึงหก วันที่แล้วลูกผมยังไม่แย่ขนาดนี้ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครเชื่อ ผมเลยต้องจำใจกลับมาดูแลลูกเหมือนเดิม แต่พอผ่านไปได้สามวันลูกสาวของผมก็จากไปอย่างสงบ ตอนนั้นหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่แทบสลาย ที่ทุกอย่างถาโถมเข้ามาใส่ขนาดนี้ และในทุกๆวันผมมีและลูกชาย จะออกไปทำบุญด้วยกันทุกเช้าอุทิศส่วนกุศลให้ลูกสาวไปสู่สุคติ